แก้ปัญหาพัดลมติดผนัง Hatari 16 นิ้ว มอเตอร์มีเสียงดัง
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
พัดลมติดผนัง Hatari 16 นิ้วนะฮะ เจ้าของก็บอกว่าเวลาเปิดใช้งานแล้วมีเสียงดังเหมือนมีจิ้งหรีดเข้าไปอยู่ในมอเตอร์นะฮะเอาเดี๋ยวมาฟังดูกันนะฮะ เห็นไหมครับเสียงจิ้งหรีดดังแบบนี้นะฮะ อาการนี้คือน่าจะเป็นที่ลูกปืนนะฮะ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ใช้ระบบลูกปืนนะฮะเดี๋ยวเราถอดมาเช็คดูกันนะฮะลูกปืนหลัง ไม่มีปัญหานะฮะถอดลูกปืนหน้ามาเช็คดูนะครับ ลูกปืนหน้าเสียนะฮะลูกปืนหลังไม่เสียนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีเสียง ลูกปืนหน้ามีเสียงนะฮะเดี๋ยวเราต้องถอดลูกปืนหน้ามาเปลี่ยนกันนะฮะ เนื่องจากไอตัวดูดลูกปืนที่เรามีอยู่ความยาวมันไม่พอนะฮะ ก็เลยต้องถอดตัวแหวนเกือกม้านี้ออกก่อนเพื่อที่จะตอกลูกปืนออกมาโดยใช้วิธีภูมิปัญญาชาวบ้านกันเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะไอตัวดูดลูกปืนความยาวไม่พอนะฮะ ใช้ร่องไม้ตอกแบบนี้นะฮะ ใช้ค้อนตอกลงไปนะฮะ เห็นไหมฮะตอกไม่เท่าไหร่มันก็หลุดแล้วนะฮะเพราะว่าแกนช่วงที่จับลูกปืนแน่นอยู่มันมีอยู่ระยะประมาณ1 เซนเท่านั้นนะฮะส่วนปลายแกนมันจะหลวมแล้วนะฮะ ใช้ลูกปืนเบอร์608นะฮะเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะฮะ พี่น้องเห็นไหมครับ608นะฮะสำหรับ Hatari 16 นิ้วนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนตัวใหม่ใส่เข้าไปแต่ก่อนอื่นต้องใส่แหวนเกือกม้าที่ รองแกนตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะตรงนี้เป็นแหวนสำหรับรองลูกปืนนะฮะ แหวนเกือกม้าเราก็จับให้ตรงๆแล้วก็ตอกลงไปในร่องของแกนแบบนี้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปหาลูกปืน608มาเปลี่ยนนะฮะ มาแล้วครับ608นะฮะเท่ากันเดะเลยนะฮะ ตอนใส่ไม่ยากนะฮะเพราะว่าช่วงปลายแกนมันหลวมอยู่แต่มันจะคับอยู่ช่วงที่จับลูกปืนตรงนั้นนะฮะ เราก็ตอกไม่กี่ทีมันก็ลงไปแล้วนะฮะ ตอกให้ ถึงแหวนเกือกม้าเลยนะฮะตอกให้ชนแหวนเกือกม้าเลยนะฮะก็โอเคแล้วนะฮะอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วเดี๋ยวมาทดลองให้ดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับตอนประกอบเราต้องเช็ค ตัวโรเตอร์กับสเตเตอร์ด้วยว่าระยะมันเสมอหน้าเสมอหลังหรือเปล่านะฮะเพราะว่าที่ตอนที่เราตอกลูกปืนนะมันอาจจะเคลื่อนได้นะฮะตรงนี้เสมอหน้าเสมอหลังแล้วก็ประกอบแล้วก็มาทดลองกันเลยนะครับ กดเบอร์หนึ่ง เงียบเลยครับพี่น้องไม่มีเสียงนะฮะ เสียงจิ้งหรีดไม่มีแล้วนะฮะเดี๋ยวลองเบอร์สองอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะฮะเงียบสนิทเลยนะฮะ เอาละครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ